โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Gta V นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นพนักงานดับเพลิงนะฮะ โอ้ยยึกยึกกระยึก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 กระยึกยึกยึก <laughs> โอเคครับวันนี้เราก็
Central,
จะต้องอ
new unit available for
ดับไฟนะครับในที่ ที่เกิดเหตุนะครับผมตอนนี้ก็รอ
Davis Fire Station.
รอมีคนแจ้งแล้วเราก็ค่อยไป ดับเพลิงกันนะครับว่าไงเจ๊ เจ๊มายืนมองคนหล่อทำไมอะเจ๊รู้เปล่าว่าเจ๊ตูดใหญ่มากเลย ดูตูดเจ๊เขาสิ สุดยอดจริงๆ <laughs> โอเค ระหว่างนี้ก็รอไปก่อนครับ
Alert, one hundred twenty,
เอาละครับมีคนโทรแจ้งมาแล้ว ฮะ
electrical fire,
เกิดเหตุที่นี่ครับผม
at the Striptease Club,
เราจะต้องไป ไปไปไปเอ้ยหลบไป
in the lodges.
หลบไปเร็วเราจะต้องไปดับเพลิงฮะ โอ้เบรกก่อนเบรกก่อน รถเราก็ไม่ได้แรงอะไรนักหนานะฮะไปไปเร็ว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  โอ้ยไฟไหม้ที่อ่า ครับครับผมเราจะต้องไปดับไฟ อ้าวไม่หลบก็ชนเลยสิแบบนี้ ไหนไฟดับตรงไหน ไหนไฟดับตรงไหน ไฟดับตรงไหน ไฟเอาเข้าไม่ได้ เอาเราไปชนเขา <laughs> เราไปชนเขาครับโดนโดนหาเรื่องเลยเรา สงสัยเราต้องเข้าไปในนี้หรือเปล่า ไปไปเข้าไปเร็ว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  เกิดเหตุไฟไหม้ที่ไหนไหนไหนไฟไหม้ตรงไหนมาครับดับดับเร็ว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  โอ้ไฟไหม้ข้างในด้วยครับ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาดับไฟ เออมาดับไฟแล้วโดนหาเรื่องเฉยเลยครับ นะ อ่าดับก่อนดับก่อน ไฟเยอะจริงครับดับยากดับยาก อืมสุดยอด เยอะมากเลย อืมไม่ โอ้โหไม่นะ มันรามไปนู่นแล้วครับ อุ้ยไฟเริ่มแบบว่า ไฟเริ่มลามไปเรื่อยเลยฮะเราต้องรีบดับนะครับ ถ้าเราไม่รีบดับนี่ ไฟไหม้ทั้งร้านแน่นอน โอ้โห มันไหม้อะไรขนาดนี้วะเนี่ย ดับครับดับครับดับครับ หมดยังยังไม่หมดอีก โอ้ยังไหม้ตรงนี้อีกเหรอ เฮ้ย เสียงเหมือนอยู่อีกห้องนึงครับ โอ้โหสุดยอดครับ เพลิงนี่เยอะมากแล้วเดี๋ยวนะ นี่ผมทำงานคนเดียวใช่ไหมเนี่ย <laughs> สงสัยทำงานคนเดียวครับไม่มีใครมาช่วยนะ มีแต่คนมาหาเรื่องโอ้โหตูด นั่นมันตูดใช่ไหม โหกว่าจะดับไฟได้ครับ รู้สึกว่าร้านนี้จะเสียหายหลายแสนนะโอ้โห ไฟมันลามอะ เร็ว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 ดับไฟดับไฟดับไฟเร็ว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 ประเด็นคือเพื่อนก็ไม่มีนะเพื่อนเราไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้โหต้องหา กองหนุนแล้วครับผมต้องหากองหนุนแล้ว กองหนุนมา
Request of fire engine in progress.
พยาบาลมาด้วยตำรวจมาด้วยเร็วเข้ามาที่นี่เลยโอ้โห ไม่มีกองหนุนนี่ไม่ไหวฮะ
Fire engine request completed. A unit goes to your intervention.
โอ้โหดูดิไฟไหม้เสื้อผ้าไปหมดแล้ว โอ้ไม่ ไฟมันลามเร็วมากครับนะ ลุงนี้เรียกกองหนุนตั้งแต่แรกซะก็ดีนะครับ เด้ดับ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  ดับไปเลย โอ้โหดูไฟไหม้ ไฟมันลามเร็วด้วยนะบางที ไฟดับสิเฮ้ย
Fire engine unit on site.
โอ้ สรุปคือ เรียบร้อยฮะ ไฟดับเรียบร้อย ไปแล้วเราก็แจ้งเหตุว่าเฮ้ย ไฟอ่ะ <laughs> มึงเพิ่งมาจนเขาดับเสร็จแล้วครับเพิ่งมากันนะ ให้ตายเถอะโอ้มืดแล้วด้วยครับเหมือนทำงานคนเดียวเลยฮะดับไฟเรียบร้อยเลยฮะ ตอนนี้เราก็ ทำการกลับไปที่ สถานีดับเพลิงของเรานะฮะ ไปไปกลับกันเถอะ ตอนนี้เราได้ควบคุมเพลิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้สุดยอดมากเลยโอ้โหเจ๋งเจ๋งโอเค เราก็อยู่นี่แหละครับรอต่อไปรอว่ามีคนโทรมาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายไฟไหม้ที่ไหนเราก็จะไปดับที่นั่น <laughs> เฮ้ยมีคนแจ้งมาแล้วครับมีคนแจ้งมาแล้ว
one hundred, fire, at the gas station,
โอ้โห <laughs> ไม่มีกุญแจเหรอวะเนี่ย
Shell King Fire, location,
ไปครับไปครับ
Davis Street, Davis Ave.
เอาละครับเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายครับผมไฟไหม้ฮะเราจะต้อง ไปดับไฟครับผม เอ้ยไปดับไฟแต่ฆ่าคนตายไปแล้ว <laughs> จะไปดับไฟฮะแต่ฆ่าคนตายไปแล้วฮะเรียบร้อยเลยนะ เฮ้ยรู้สึกว่าไฟไหม้ที่เดิมเปล่าวะเนี่ย ที่เดิมเปล่าไหม้ที่เดิมฮะ โอ้คราวนี้ไหม้ข้างนอก โอ้ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวปั๊มระเบิด ใจเย็นครับใจเย็น โอ้แล้วไฟไหม้ตรงไหนไม่ไหม้ มาไหม้ที่ปั๊มน้ำมันด้วยครับ โอ้โห โอ้โหลามครับ ไฟลามครับไฟลาม เราต้องรีบดับครับผม หืมลามขึ้นเพดานแล้วฮะ งานเข้าแล้วเรา ต้องรีบดับ โอ้ไม่ตายเถอะ ทำไมไฟมันเยอะขนาดนี้ ดับสิพวกดับดับดับเร็วเร็วเร็ว อืมอย่าลามนะอย่าลาม สุดยอดครับ กล้องวงจรปงวงจรปิดนี่ก็ไหม้ไปด้วยฮะ รู้สึกว่าจะเสียหายหลายแสนโอ้โหในห้องนี้ก็เพียบเลย นี่มันห้องคอมพิวเตอร์นี่หว่า โอ้โหไหม้ครับ ไหม้แล้วไหม้แล้ว โทรศัพท์ ไหนมีตรงไหนอีก โอ้นี่จะไหม้ตรงนี้อีกเหรอ ให้ตายเถอะ มันลามมาไวจังวะ โอ้โห ไฟลามมาไฟลามไว้ตู้ เอ ที เอ็ม โอ้ตรงนี้ก็ไหม้ไปแล้วโค้กโคคาโคล่าเรา เรียบร้อย โอ้สุดยอดครับ เป็นอันว่าผมก็ดับเพลิงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมีการทำหน้า <laughs> ทำหน้าแบบหยิ่งๆนะมองบนนะมองบน ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราแจ้ง แจ้งว่าเราดับเพลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กลับ โอ้โห ไหม้ตรงไหนไม่ไหม้ มาไหม้ตรงปั๊มน้ำมันนะครับ กลัวที่จะระเบิดตูมตามมากเลยนะ ไปได้เวลากลับ รู้สึกว่าเราจะทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนี่ย <laughs> เออ เราไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะครับ ผมว่าสถานีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสงสัยต้องไปหาสถานีอื่นบ้างแล้วนะครับ ไปอยู่ที่อื่นดีกว่านะ ย้ายสาขาย้ายตำแหน่ง อ้าวเจ๊เจ๊ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ sorry โอเคครับเราเบื่อชีวิตในเมืองแล้วนะครับเราก็มาย้ายมาอยู่บ้านนอกบ้างนะครับก็อยู่สักแถวนี้เลยฮะ <laughs> เมื่อกี้อยู่ในเมืองนะแต่ตอนนี้เราอยู่บ้านนอกมากเลยนะ อยู่ซะริมฝั่ง แถวไอ้แถบๆที่ เทเบอร์อยู่อะครับนะฮะ เอ้ยมันมีอะไรด้วยเนี่ย จุดสีน้ำเงินนั่นคืออะไร สงสัยเป็นภารกิจหรือเปล่า โอ้ยมัน มันเป็นภารกิจปล้นเงินนะผมจำได้นะ ระหว่างนี้ก็รอต่อไปฮะ รอว่าจะมีใครแจ้ง เหตุร้ายเหตุด่วนนะครับ ดูที่ใครจะโทรแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ ใครจะเรียกรถดับเพลิง อ่าชื่อปั๊บอ่าเฮ้ยเพื่อน เอานี่ไปกิน เอาเพื่อนเราวิ่งหนีเลยว่ะ เอาเฮ้ยรถจะเอือ <laughs> รถชนครับ โอ้โห วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือนะ รถชนกันทีเดียว ช่วงนี้ว่างครับ ไม่มีอะไรทำนะ รู้สึกว่ายังไม่มีเหตุร้ายเหตุด่วนนะครับ เราก็เลยต้องอยู่อย่างนี้ไปก่อน
Alert,
เอ้า
one hundred,
มาแล้วมาแล้วมีคนแจ้งมาแล้ว
fire,
ครับ
in an abandoned shed,
เย้มีไฟไหม้
location,
เร็ว
Paleto Bay,
เราจะต้องรีบ
Street, Procopio Promenade.
ไปดับไฟ ไปครับ ไปครับ โอ้โห ต้องเปิดไซเรนด้วยนะ โอ้ใกล้ๆฮะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผม โอเค เบรกก่อน ใจเย็น โอ้มีทางลัดไหมเนี่ย มีทางลัดหรือเปล่า โอ้ไฟไหม้ข้างล่างนี่ฮะ แต่ว่า มีลงทางลัดตรงนี้เลย โอ้ my god เออ เดี๋ยวนะ ไปไม่ได้เมื่อกี้ ยู มาแล้ว รถดับเพลิงมาแล้ว เรามาช่วยคุณแล้ว เรามาช่วยคุณแล้ว นี่ครับ ฉีดน้ำใส่เลย รู้สึกว่ามันลามไวมากเลยฮะ อะไรจะลามไวขนาดไหน โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยหรือเปล่า หมดแล้วมั้ง เช็คดูอีกทีครับ ดูสิ ไฟมันไหม้หมดหรือยัง หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วนะ โอเคครับ หมดแล้วครับผม ตอนนี้เราก็แจ้งไปว่า เอ้ย เราดับเพลิงเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะกลับที่ของเรานะครับ เรียบร้อย ไฟไหม้ไม่รุนแรงนะครับ ดับได้ง่ายๆนะฮะ ก็สบายไปครับ สำหรับค่ำคืนนี้ <laughs> เจ๋งจริงๆครับ ถามว่าเอารถคันอื่นมาดับไฟได้ไหม ก็ได้นะ เอาขี่รถอะไรมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอารถดับเพลิงมานี่มันจะมีแบบฉีดน้ำไง มันจะดับได้เร็วกว่านะครับ ไอพี่ล้างรถไหม <laughs> อาสาล้างรถด้วยนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะเช้าแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเคจอดรถ โอเคจอด เนี่ยเราก็รออยู่นี่ไปก่อนนะผม เอ้ยอยากมีเรื่องเหรอเออนี่ แล้วฉันก็เออนี่อยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องเหรอ อยากมีเรื่องเหรอพวกนะอยากมีเรื่องหรือไง นี่ เดี๋ยวหมวกหลุดเดี๋ยวหมวกหลุดเดี๋ยวหมวกหลุด เดี๋ยวหมวกหลุดเดี๋ยวหมวกหลุดเดี๋ยวหมวกหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวหมวกหลุดเดี๋ยวก็ เดี๋ยวหมวกหลุดแน่ หมวกหลุดเดี๋ยวหมวกเดี๋ยวหมวกหลุดอาจจะเออนี่นี่อ่ะ เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวหมวกหลุดเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหมวกหลุด <laughs> ตีไม่โดนครับนี่เต็มเต็ม เรียบร้อย สุดยอดไปเลย เดี๋ยวคราวนี้เราเอารถเก๋งไปบ้างครับ นี่ฮะเปิดประตูไว้รอเลยครับ ถ้ามีเหตุร้ายเหตุด่วนที่ไหนเราก็จะเอารถเก๋งนี่แหละไปนะครับผม <laughs>
Alert,
มา แล้วมาแล้ว
one hundred, fire, on a farm,
ไปครับไปครับ
pallets on fire, location, Paleto Bay,
ไปเร็ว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 
Street, Great Ocean Highway.
รู้สึกว่าจะไฟไหม้อยู่ที่ฟาร์มนะครับ เราจะต้องรีบไป นี่ drift เลย drift เลย ไปเร็วเข้าไฟไหม้ที่ฟาร์ม อาจจะมีวัวตายควายล้มนะ ไปฮะเหยียบมิดเต็มที่เลยครับ โอ้โหร้อยห้าสิบไปแล้ว ช่วงนี้รีบนะ โอ้ไปเลย โอ้โหอยู่นี่เอง อืม รถใครไม่รู้เออ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมันจะลามครับเราต้องรีบดับฮะ นี่ไงมาเริ่มลามแล้ว เวรแล้วไงลุงนี้เอารถดับเพลิงมาสักก็ดี นี่ครับ มันกำลังลามนะฮะเราต้องรีบดับครับ ดับเร็วดับเร็วดับเร็ว โอ้ยมันมันมันลามเร็วมากนะ ต้องรีบครับต้องรีบดับฮะ เร็วเร็วรีบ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 หน่อย ไปเร็ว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  โอ้ยมันมันจะลามแล้วเร็ว ต้องรีบเลยครับต้องรีบต้องรีบนะ ลุงนี้เอารถดับเพลิงมาสักก็ดีแหม โอเคครับ เอายังไม่หมดอีก <laughs> ยังไม่หมดอีก โอ้ผมดับเสร็จแล้วหน่วยเสริมเพิ่งมา ให้ตายเถอะ <laughs> หน่วยเสริมเพิ่งจะมา นี่อย่ามาพ่นใส่หน้าซะหรอกเออนะ ไปครับได้เวลากลับ ได้เวลากลับกันแล้ว โอ้โหขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ขึ้นยังไงล่ะเนี่ยอ้าว เอาทิ้งไว้นี่แหละครับรถใครก็ไม่รู้นะฮะ เราเอารถคันอื่นกลับก็ได้นะครับ นี่ไง เฮ้ยเพื่อน ขอบคุณที่เอารถมาให้ นี่ไปครับกลับฐานกลับฐาน ตอนนี้เริ่มจะเช้าแล้วฮะ รู้สึกว่าเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ โอเคปิดเสียงไซเรนซะ วันนี้เราทำความดีมากี่ครั้งแล้วเนี่ยสี่ครั้งนะครับ เย้อาชออาชอโอ้โหขับรถได้ เยี่ยมยอด ไปฮะกลับกลับ ในเวลากลับ นี่มีดริฟต์ด้วยอ่ะอาชอ โอเคครับ แล้วก็เอาไปจอด อืม เดี๋ยวคนนี้เราเอารถคันอื่นไปบ้างนะเราต้องมีรถแรงๆด้วยดิรถแรงๆมันจะช่วยได้นะครับ ช่วยไปให้ถึงที่หมายได้ไวขึ้นนะฮะ เอาละครับเช้าแล้วนะฮะ รู้สึกว่าเริ่มมีแสงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับและนี่ก็คือรถดับเพลิงของเรา นี่ มันใช่เหรอ <laughs> หลายคนถามมันใช่เหรอพี่นะ มันคือรถดับเพลิงของเรานะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็วขึ้นนะครับตอนนี้ก็ระหว่างรอ ทำอะไรดีไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันนะ รอคนโทรแจ้งครับมีเหตุที่ไหนเราก็จะ ขับรถของเรานะครับไปอย่างรวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องขับรถดับเพลิงก็ได้นะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับปีนตึกเล่นแม่งเลย อ๋อเฮ้ยมีทางขึ้นมีทางขึ้น นี่ฮะขึ้นไปครับ ไม่มีอะไรทำฮะปีนตึกเล่นครับ ช่วยครับ นี่แสงอาทิตย์เริ่มขึ้นมาแล้ว <laughs> พ่นเล่นพ่นเล่น เย้ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ รอจนกว่าจะมีคนโทรแจ้งนะฮะ นั่งรออยู่ข้างบนนี่แหละ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน เฮ้ยได้ยินเสียงระฆังว่ะ เฮ้ย เสียงระฆังฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นเป็นโบสถ์หรือเปล่า
Alert,
เอ้า
one hundred,
โหมาแล้ว
fire, at the edge of the road, stand on fire, location,
เออ <laughs> เกิดเหตุแล้วครับเราต้องรีบไปฮะ
Paleto Bay, Street,
เกิดเหตุบน ถนนนะครับ
Great Ocean Highway.
ไปครับไปครับ โอ้โหดูแทบจะยกล้อเลยทีเดียวนะรถเรา โอ้โหแรงมาก เราต้องรีบไปครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายมากกว่าเดิมนะ ไปเลยเหยียบมิดเหยียบมิด เกิดเหตุไฟไหม้บนถนนนะฮะ ถนนสายอะไรก็ไม่รู้นะ แวบ โอ้โหร้านขายฮอทดอกเหรอเนี่ยใช่ไหม น่าจะเป็นร้านขายฮอทดอกครับโอ้โหไฟไหม้ใหญ่เลยฮะ เอาละรีบฉีดรีบฉีดนี่ก่อนเดี๋ยวมันจะลาม โอ้ยโอ้โห เยอะเยอะเยอะ ร้านขายไส้กรอกพิซซ่าอะไรอย่างงี้นะไฟไหม้ครับ อาจจะเกิด เกิดอุบัติเหตุแบบว่า เขาเรียกอะไร แบบทำอาหารอยู่แล้วไฟช็อตอย่างนี้ไฟฟ้าลัดวงจรอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ โอ้ my god my god มันกำลังจะลามฮะดับดับดับเร็ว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  ดับครับดับครับ โอ้โอ้จะล้มจะล้ม อืม ร้าน แฮมเบอร์เกอร์อะไรนี่เรานี่พังหมดแล้ว เข้าไปในร้านที่เอาเข้าไปไม่ได้ ปีนได้อย่างเดียวฮะ โอเคครับ เราได้ทำการ ดับเพลิงเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวกลับไปที่ทำงานของเราดีกว่า เอ้โอ้โหรถแรงรถแรง มีรถแรงไว้ใช้งานก็ดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ไปกลับสำนักงานของเรา ผมว่าย้ายไปทำที่อื่นดีกว่านะครับ จริงๆสนามดับเอ้ยสนามเหมือนกันสถานีดับเพลิงเนี่ยมีเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันบ้าง วู้นี่ นี่ฮะขับรถเล่น ในสถานีของเราครับโอ้โห จอดครับ ย้ายที่ดีกว่า จริงๆสนามดับเพลิงเอ้ยสนามอีกแล้วทุยจริงๆสถานีดับเพลิงเนี่ยมีหลายที่มากครับมีที่นี่ฮะ แล้วก็ที่นี่ครับนี่อันนี้จะอยู่ในเมืองนิดหน่อย นี่เยอะแยะมากมายนะครับจริงๆแล้ว สถานีดับเพลิงมีเยอะนะฮะ เรามาอยู่ที่สนามบินดิ อ่า
Central, new unit available for
อันนี้ก็เป็นสนามบินทหารหรือเปล่าน่าน่าจะใช่นะครับ
Zancudo Fire Station.
โอเคครับรอฮะรอคนโทรแจ้งมาแล้วเราก็จะไปดับเพลิงดับเพลิงแล้ว <laughs> พูดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดับเพลิงกันนะครับ แต่ว่ารถรถคันนี้คงจะไปไม่ไวพอนะฮะนี่ครับมันต้องคันนี้ฮากุโชแดกครับผม รับรองว่าไปถึงที่หมายได้ทันเวลาแน่นอน นี่โอ้โหใส่ยางใหญ่ด้วยนะ ทำแบบเป็นรถเป็นรถแดก
Alert,
โอเคครับมีเหตุ
one hundred twenty,
มีเหตุครับผมมีเหตุเราเราต้องรีบไปแล้ว
electrical fire, computer server on fire in the tower,
เดี๋ยว
sixth floor, location,
เดี๋ยว
Fort Zancudo,
เราจะออกทางไหนเรื่อง
Street, Great Ocean Highway.
เรื่องของเรื่องคือเราเราจะออกจากสถานไอ้ไอ้นี่ยังไงเนี่ยไฟมันไหม้ในค่ายทหารนี่หว่า เดี๋ยวไฟมันไหม้ในค่ายทหารแล้วแล้วแล้วเราจะออกไปทำไมเมื่อกี้งงงงงงกับตัวเองแป๊บมาก เฮ้ยไฟไหม้ค่ายทหารว่ะ ปล่อยปล่อยมันไหม้ดีไหมเนี่ยนะ ปล่อยมันไหม้ทั้งค่ายไปเลย เราไม่ต้องรีบหรอกนะ เราไม่ต้องรีบครับปล่อยให้มันไหม้ค่ายทหารนี่แหละ <laughs> เคเบรก หลบเว้ยหลบเว้ยอ้าว <laughs> ติดบั๊กครับออกไม่ได้นะ ไหนไหนไฟไหม้ที่ไหน ไหนวะ อยู่ข้างบนเหรอไฟไหม้ข้างบนใช่ไหม ติดบั๊กอีกแล้วเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ขึ้นมาอย่างนี้แหละ อ่ะดูครับ นี่ไงไฟไหม้ตรงนี้ อ่ะไม่ใช่ตรงนี้ว่ะ ข้างล่างครับข้างล่าง ฮึบเออ นี่ไงไฟไหม้ตรงนี้ ให้ตายเถอะ โอ้โห จริงๆเลยครับ มาไหม้อยู่ซะที่สูงเลยฮะ โอ้โหคอมพิวเตอร์นี่ขึ้นขึ้นจอฟ้ากันเลยทีเดียว <laughs> คอมพิวเตอร์นี่ถึงกับขึ้นจอฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหไหม้กล้องวงจรแล้ว ถึงว่ากล้องวงจรเกิดเหตุทีไรนี่ใช้ไหม้ทุกทุกทีนะครับมันไฟไหม้นี่เองนะฮะ ถึงว่ากล้องเสียกันบ่อยนะแหม พวกทหารนี่จริงๆเลยนะ อย่างเงี้ยไหม้ไหม้กล้องอย่างเงี้ยครับ ถึงว่าเกิดเหตุทีไรนี่ กล้องเสียกล้องเสียนะจริงๆแล้วไฟมันไหม้กล้องนะครับ โอ้ตรงนี้เหมือนเป็นตู้เซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ดับเพลิงเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราก็ทำการกลับฐานนะครับ คอมพิวเตอร์เรานี่จอเอ้ยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นี่จอฟ้ากันเลยทีเดียว เฮ้ย ทุบสักที เอ้ามันจะ <laughs> เราดูไหม้ตรงไหนไม่ไหม้ไหม้ตรงถังดับเพลิงครับ <laughs> ไหม้ตรงถังดับเพลิงครับ เอ๊ะ ดับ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  เหมือนว่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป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  กลับที่ทำงานดีกว่า <laughs> กระโดด กระโดดลงมาล้มเลยครับ เออ <laughs> โอ้โห กระโดดไปที่ เออ <laughs> เจ็บสิแบบเนี้ย เออ ทำหน้าครับ ทำหน้าใหม่ครับ เออ เอาอีกทีนึง อือหือ เจ็บดังไหมน้อง โห หลายชั้นมากครับ <laughs> โดดไป อะชึบปุ๊บ เออ อะชึบปุ๊บ เออ นี่ โอ้โห มันมีกี่ชั้นวะเนี่ย สูงจริงๆครับ ใส่เขาเก็บของอะไรไว้นักหนาวะเนี่ย โอ้ย ขี้เกียจแล้ว ออกมันอย่างนี้ไปเลย นะ บินมันเป็นซูเปอร์แมนไปเลย อ่า โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันไปด้วยนะครับผม ที่สำคัญแล้วนะครับ ผมมี Twitch ที วี แล้วนะครับ อย่าลืมไปกด follow กันไว้ เฮ้ย สูบบุหรี่ตรงนี้มันไม่ดีนะ รู้เปล่า เอ้ย เรียบร้อย โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอม กดตรงนี้ได้เลย